สวัสดีครับชาวราศีตุลยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนะดูดวงบาย Boopaya วันนี้จะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีตุลหรือชาวราศีตุลสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้ เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวตุลลัคนาตุลในช่วงของครึ่งเดือนหลังของเดือนมีนาคม 2565 นี้ เป็นในเรื่องของการเงินการงานโชคลาภนะครับ เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไร ก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user Boopaya 59นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะ ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับถ้าเจอไพ่ร้ายแปลว่าไพ่แนะนำไม่ใช่ไพ่ร้ายนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลย ไพ่ใบแรกของคุณนะครับได้ไพ่เดท ต่อไปนะครับเป็นไพ่ Six of Swords นะ ไพ่ไนท์ถือเหรียญ8เหรียญนะครับ Four of Cups เด็กถือเหรียญ Five of Swords 7ดาบ3ไม้ไพ่ใบสุดท้ายนะครับ10เหรียญอิทธิพลใต้สำรับได้ไพ่ Devil นะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรสำหรับชาวตุลแล้วก็ลัคนาตุลนะครับ รับแต่พลังงานด้านบวกเนาะอิทธิพลของไพ่นะครับบ่งบอกถึงสถานการณ์ตอนนี้ไพ่ที่ได้คือ Six of Swords Six of Swords เนี่ยเป็นไพ่ที่ตัวคุณเองนะครับจะค่อยๆเยียวยาค่อยๆฟื้นฟูค่อยๆที่จะเหมือนแบบทำความรู้จักในสิ่งต่างๆรอบตัวมากขึ้นเป็นการปล่อยวางเป็นการค่อยๆละทิ้งบางสิ่งบางอย่างที่มันรู้สึกเหมือนแบบไม่โอเคกับตัวเราเองนะแล้วค่อยๆปล่อยวางในเรื่องของภาวะอารมณ์ความรู้สึกให้มันเป็นไปตามสิ่งที่ตัวเองปรารถนาเป็นในสิ่งที่ตัวเองนั้นต้องการมากขึ้นนะครับอิทธิพลของไพ่ Six of Swords มันแปลว่าคุณอาจจะค่อยๆกล้าที่จะเผชิญหน้ากับความจริงมากขึ้นมันอาจจะมีปัญหาในอดีตที่ผ่านมามันอาจจะมีการติดลบมันอาจจะมีแพนิคบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้ตัวคุณรู้สึกกลัวรู้สึกไม่มั่นใจรู้สึกไม่กล้าที่จะเผชิญหน้ากับความเป็นจริงแต่ไพ่ Six of Swords มาแปลว่าคุณกำลังจะเยียวยาจิตใจแล้วสามารถที่จะกล้าเผชิญหน้ากับความเป็นจริงมากขึ้นอิทธิพลของ Six of Swords สังเกตดูว่าสองแม่ลูกนี้กอดกันแล้วลงเรือมีดาบปักอยู่ ดาบในที่นี้มันไม่ใช่ดาบจริงนะครับมันแปลว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งความเขาเรียกว่าอุปสรรคปัญหา แปลว่าแม่สองแม่ลูกเนี้ยลงเรือกับพร้อมกับปัญหาอุปสรรค แต่รู้ไหมครับว่าตามไพ่เนี้ยสองแม่ลูกเนี้ยกำลังจะขึ้นฝั่ง มันแปลว่าเขากำลังจะหลุดพ้นกับปัญหาตรงนี้แล้ว ถ้าเขาขึ้นฝั่งได้ ปัญหาอุปสรรคมันก็จะไปกับเรือ ดังนั้นเนี่ยแปลว่ากำลังจะกล้าเผชิญหน้ากับความจริงแล้ว ดังนั้นเนี่ยชาวตุลและลัคนาตุลถ้าคุณรู้สึกไม่มั่นใจ คุณรู้สึกเหมือนอะไรที่มันยังไม่ชัดเจน ไม่แน่ไม่นอน มีไพ่ Seven of Swords เนี่ย นะครับกับ Six of Swords เนี่ยมันแปลว่าอะไรที่มันเป็นยังสิ่งค้างค้างในเรื่องของอารมณ์ ความรู้สึกหรือเป็นความกลัว ความนอย ความรู้สึกไม่ได้ดั่งใจ การมีปัญหาในอดีตที่ผ่านมานะครับ5ดาบคือการมีปัญหากับเพื่อนร่วมงาน มีปัญหากับเจ้านายนะครับ ส่วนไพ่ Four of Cups คือ ปัญหาในเรื่องของความนอย ความรู้สึกบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะรู้สึกเหมือนแบบไม่โอเค ถูกหักหลัง ถูกโกงนะครับ บางคนอาจถูกหักหลัง บางคนถูกโกงจากไพ่ Devil นะ บางคนเป็นคดีความ บางคนมีปัญหากับเพื่อนร่วมงาน บางคนมีปัญหากับสุขภาพ มีไพ่ Death เกิดขึ้น หรือต้องปรับปรุงต้องซ่อมบ้านซ่อมรถต่างๆ อะไรแบบนี้มันทำให้มีค่าใช้จ่าย มันเลยทำให้สิ่งต่างๆ มันดูไม่ชัดเจน Seven of Swords คือความไม่ชัดเจน แล้วคุณก็กำลังวิตกกังวลกับสิ่งเหล่านั้นอยู่ ถูกไหมครับ ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณกำลังกังวลอยู่ ให้คุณนึกไว้เสมอเลยว่าคุณกำลังจะเข้าใกล้ฝั่งในสิ่งที่คุณนั้นกำลังจะจบสิ้นปัญหาตรงนี้ไปแล้วนะครับ อะไรที่มันรู้สึกเหมือนกับคุณเป็น negative อะรู้สึกเหมือนมีอารมณ์ความเปรียบเทียบ มีความรู้สึกที่แบบไม่ได้ดั่งใจ มีความรู้สึกนอย มีความรู้สึกที่เหมือนกับทำอะไรแล้วมันมีแต่อุปสรรค มันมีแต่ปัญหา มันมีแต่สิ่งที่เรารู้สึกเหมือนแบบไม่สามารถ move on ไปข้างหน้าได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ อยากจะบอกชาวตุลแล้วก็ลัคนาตุลว่าปล่อยวางนะครับ เผชิญหน้ากับความเป็นจริง แล้วคุณจะหลุดพ้นปัญหาต่างๆไป ไพ่เดทนี้เป็นไพ่ของการหลุดพ้น ไพ่ของการเปลี่ยนแปลง ไพ่ของการจบสิ้น เพื่อจะได้เริ่มต้นสิ่งดีๆนะครับ กับในเรื่องของ สิ่งที่คุณนั้นปรารถนาในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงาน การเงิน หรือในเรื่องของ สิ่งใดๆที่เกิดขึ้น คุณจะสามารถหลุดพ้นตรงนี้ได้จากไพ่เดทนะครับ ไพ่เดทเนี่ยขึ้นระมัดระวังนิดนึงกับการเดินทาง แล้วก็ระมัดระวังกับในเรื่องของสุขภาพนิดนึงสำหรับชาว ตุลแล้วก็ลัคนาตุลนะครับ อิทธิพลของการงานของชาวตุลนะครับ ได้ไพ่ Three of Wands การงานเนี่ยอาจจะมีการเติบโต มีการเปลี่ยนแปลง มีบางสิ่งบางอย่างที่อยากจะเพิ่มขยายนะครับ กับในเรื่องของการทำงานเพิ่มเติมมากขึ้น หรือบางคนอาจจะมีการเปลี่ยนแปลง อยากโยกย้าย อยากจะจบนะครับ ที่เดิมแล้วไปเริ่มต้นที่ใหม่ก็ได้จากไพ่เดทเนาะ เดทแปลว่าการสิ้นสุด แปลว่าการเปลี่ยนแปลงก็ได้ เพราะคุณอาจจะมีปัญหา มีความทุกข์ใจ มีในเรื่องของการมีปัญหากับเพื่อนร่วมงาน Five of Swords เกิดขึ้น หรือมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ทำให้ตัวคุณค่อนข้างที่จะมี mindset ที่ติดลบ มี mindset ที่แบบดูเหมือนไม่ค่อยโอเคเนาะ Seven of Swords เนี่ยแปลว่าคุณอาจจะรู้สึกเหมือนแบบมีปัญหา มีบางสิ่งบางอย่างที่มีบางคนที่ทำอะไรไม่ชัดเจนกับเรา หรือหวังผลประโยชน์กับเรา มีไพ่ Devil ด้วย 3 ใบนี้มันเป็นไพ่ที่มันเป็นพลังงานในด้านลบ ที่มันจะทำให้ชาวตุลลัคนาตุลนั้นจมนะครับ อยู่ในเรื่องของความ ทุกข์ใจตรงนี้ก็ได้ รู้สึกเหมือนแบบมันไม่ใช่จังหวะของเรา รู้สึกว่าตรงนี้มันไม่ใช่ที่ของเรา รู้สึกว่าตรงนี้มันไม่ใช่อะไรที่มันเป็นของของเราเลย ก็ได้เช่นกัน มันทำให้ตัวคุณค่อนข้างทุกข์ใจ Six of Swords เนี่ยแปลว่าคุณต้องเผชิญหน้ากับความเป็นจริง คุณต้องพยายามออกจากในเรื่องของอะไรที่มันเป็นพื้นที่ของตัวเองที่มันเป็น safe zone เกินไป ต้องกล้าเผชิญหน้ากับความเป็นจริงแล้วสิ้นสุดมันไปให้ได้ เริ่มต้นใหม่นะครับ ปัญหาอุปสรรคของคุณก็จะค่อยๆคลี่คลายไป แก้ไขได้นะครับ ประมาณนี้เนาะ การงานก็มีการเติบโตมีการพัฒนา หรือคุณอยากจะเปลี่ยนงานก็เปลี่ยนได้ เพื่อที่จะได้การงานนั้นประสบความสำเร็จ มีการเติบโตมีโอกาสพัฒนาที่ดีนะครับ ในเรื่องของการงาน โดยเฉพาะการค้าขายการติดต่อการซื้อขายกับต่างถิ่นแดนไกล จากต่างประเทศแบบนี้จะค่อนข้างดีเป็นพิเศษนะครับ กับในเรื่องของการงานเนาะ การงานเนี่ยจะค่อยๆเติบโตไปแนวโน้มทิศทางที่ดี ใครที่กำลังกังวลว่าธุรกิจของเราจะไปได้ไหม การเงินของเราจะพอไหม สภาพคล่องในเรื่องของการเงินนั้นจะโอเคไหม เรามาดูในเรื่องของการเงินกันต่อเลยนะครับ7เหรียญกับ3ไม้มันหมายถึงโอกาสดีๆ ที่คุณจะสร้างในเรื่องของการเงินเพื่อให้มีการเติบโตการพัฒนาที่ดี มีการต่อยอด มีการขยับขยาย มีในเรื่องของการได้ส่วนแบ่งนะครับ การตลาดมากขึ้น เพราะว่า8เหรียญมันหมายถึงการแบบทำอะไรแล้วจะได้รับผลตอบแทนที่ดีมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ งานยิ่งเยอะคุณก็ได้ยิ่งได้เงินเยอะมากขึ้น ใครที่ทำงานประจำก็จะได้ OT แบบนี้เป็นต้น ส่วนใครทำธุรกิจนะครับ ก็จะมีงานเข้ารัวๆ ทำให้ตัวคุณค่อนข้างเหนื่อยด้วยซ้ำนะ ระมัดระวังสุขภาพนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าคุณอาจจะแบบทำงานหามรุ่งหามค่ำเนาะ8เหรียญเนี่ยมาแปลว่าคุณเนี่ยกำลังจะมีแนวโน้มของการเงินนั้นเติบโตพัฒนาที่ดี และคุณอาจจะมีการวางแผนในเรื่องของกลยุทธ์นะครับ ในเรื่องของการหาเงินเพิ่มเติมมากขึ้นนะ มีไพ่8ดาบกับไพ่อัศวินถือเหรียญเนี่ยแปลว่าคุณอาจจะอยากลงทุนในสินทรัพย์ทางเลือกก็ได้ บางคนอาจจะลงในคริปโตเคอเรนซีบางคนอาจจะลงใน กองทุนรวม บางคนอาจจะลงในหุ้นนะครับ เพื่อให้รับผลตอบแทนได้รับผล return กลับมาที่ดี ดังนั้นแล้วเนี่ยถ้าเอาเงินไปต่อยอดนะครับ บอกเลยว่าคุณจะมีแนวโน้มของการเงินนั้นประสบความสำเร็จ เพราะคุณกำลังวางแผนที่อยากจะเก็บเงิน เด็กถือเหรียญแปลว่าการเก็บเงินแปลว่าการเก็บออมแปลว่าการออมทรัพย์นะครับส่วนอัศวินถือเหรียญแปลว่าการมองการไกลการวางแผนในเรื่องของการเงินนั่นเองแล้วการเงินของคุณจะเติบโตถึง10เหรียญเลยนะพัฒนาถึง10เหรียญแปลว่าคุณมีโอกาสที่จะได้บ้านได้รถได้อสังหาริมทรัพย์นะได้เงินก้อนใหญ่เลยทีเดียวถ้าคุณนำเงินไปลงทุนในสินทรัพย์ที่ถูกต้องนะครับแต่ระมัดระวังนิดนึงเพราะว่าชาวราศีตุลลัคนาตุลอาจจะมีการกล้าได้กล้าเสียจนเกินไปมีไพ่ Devil เกิดขึ้นนะครับ Devil เนี่ยแปลว่ากล้าได้กล้าเสียกล้าเสี่ยงอาจจะทำให้ตัวคุณอาจจะยังดูเหมือนไม่ค่อย เขาเรียกว่ายังศึกษาไม่ดีพอก็ต้องศึกษาให้ดีพอก่อนนะครับเราค่อย มีแนวโน้มทิศทางของการลงทุนที่ถูกต้องก่อนเพราะว่าช่องนี้รณรงค์ให้คนออมนะครับในกองทุนรวมก็ได้นะครับคริปโตเคอเรนซีก็ได้หรือเป็นหุ้นก็ได้ถ้าคุณเสี่ยงต่ำคุณก็ลองไปมองกองทุนรวมดูถ้าคุณเสี่ยงได้สูงหน่อยคุณก็ลองไปหุ้นหรือคริปโตเคอเรนซีก็ได้นะครับถ้าคุณชอบการแบบเขาเรียกว่าผันผวนหน่อยก็คริปโตเลยแบบนี้เป็นต้นนะครับ ถ้าเกิดใครสนใจแต่ยังไม่รู้ว่าอยากจะเทรดที่กระดานไหนหรือยังไม่มีความรู้ว่าจะทำยังไงเริ่มต้นยังไงเนี่ยลองปรึกษา คอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะครับผมจะ มาตอบให้เท่าที่ตอบได้แล้วกันเนาะเพราะว่าผมก็เคยลงทุนอยู่ก็สามารถชี้แนะแนวทางให้ได้บ้างนะครับก็ลองคอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้นะครับว่าอยากจะ เริ่มต้นยังไงอะไรยังไงเนี่ยลองปรึกษาข้างล่างได้สำหรับคนที่สนใจนะครับในเรื่องของการเทรดคริปโตนะครับส่วนกองทุนกับหุ้นอันนี้ก็ได้แค่แนะนำเนาะประมาณนี้นะครับลองคอมเมนต์ไว้ข้างล่างดูมีโอกาสที่คุณจะเติบโตมีการเงินที่อุดมสมบูรณ์บางคนอาจจะขายที่ขายทางได้ด้วยเช่นกันนะครับใครมีธุรกิจในเรื่องของการขายที่ดินเป็นนายหน้าต่างๆเนี้ยจะประสบความสำเร็จดีนะครับ การเงินมีโอกาสเป็นก้อนนะเพราะ10เหรียญเลยนะครับการเงินค่อนข้างดีเนาะ ทีนี้เรามาดูโชคลาภนะครับสำหรับชาวราศีตุลลัคนาตุลจะมีโชคลาภอย่างไรกันบ้าง ไพ่ใบแรกของคุณนะครับได้ไพ่4ดาบ ไพ่ Four of Pentacles นะครับ แล้วก็ไพ่ Seven of Swords เนาะ แสดงว่าสถานการณ์ของชาวตุลลัคนาตุลค่อนข้างที่อยากจะลงทุนแต่ก็ดูกล้ากล้ากล้ากลัวกลัว แสดงว่าชาวตุลลัคนาตุลเนี่ยอาจจะยังดูค่อยเหมือนกับยังดูไม่ค่อยชัดเจนเนาะมี Seven of Swords 2ใบเลย อาจจะวางแผนกลยุทธ์อยู่นะครับหรือบางคนอาจจะดูนิ่งยังไม่กล้าลงทุนเพิ่มเติมรู้สึกว่าช่วงนี้พอร์ตติดลบแดงเหลือเกินถูกไหมกลัวไม่ค่อยกล้าที่จะลงทุนมากสักเท่าไหร่คือใจจริงอยากหาเงินเพิ่มเติมนะในเรื่องของการที่อยากจะหาความมั่นคงของชีวิตเนี่ยจากไพ่ Nine of Pentacles แต่รู้สึกกลัว เพราะเคยบางคนลงทุนแล้วรู้สึกพอร์ตติดลบ รู้สึกเหมือนไม่ค่อยมั่นใจ รู้สึกเหมือนแบบเฮ้ยจะไปต่อดีไหมเนี่ยทำไมมันรู้สึกเหมือนแบบมันมีพอร์ตแดงเงี้ยรู้สึกกลัวติดลบ 5% 10% ติดลบแล้วกลัว ไม่กล้าที่จะลงทุนต่อกอดเงินเอาไว้อยู่นะครับ ประมาณนี้ยังไม่กล้า นะครับ ประมาณนี้ก็ได้สำหรับบางคน แต่บางคนอาจจะกล้าเลยแหละ มีกลยุทธ์มีแผนการที่อยากจะลงนะครับ มีอะไรที่อยากจะเพิ่มเติมตรงนี้เลยสำหรับบางคนนะ เพราะเขามองเห็นช่องทางแล้วเนาะ แปลว่าชาวตุลลัคนาตุลเนี่ย ใครที่ยังรู้สึกกลัว ลองศึกษาเพิ่มเติมดูนะครับ ส่วนใครที่มีกลยุทธ์แล้วเนี่ย ค่อนข้างที่จะมีโอกาสของการเหมือนกับเก็บได้มากขึ้นนะครับ ตอนนี้คุณอาจจะต้องพยายามไปศึกษาไปเรียนรู้ก่อน คุณอาจจะรู้สึกร้อนๆหนาวๆกับการลงทุน พอรู้สึกว่าเหมือนอาจจะมาผิดทางหรือเปล่า เฮ้ยพอร์ตแดงติดตัวแดงเยอะเหลือเกินนะ หรือบางคนอาจจะรู้สึกเหมือนไม่ค่อยมั่นใจ รู้สึกทุกข์ใจแบบนี้เป็นต้น แต่อยากจะบอกว่าถ้าเกิดใครทุกข์ใจเนี่ย ลองปรับ mindset ดู ลองเขาเรียกว่าทำ asset allocation นะครับ อย่าลงทุนในสินทรัพย์ใดสินทรัพย์หนึ่งแบบ 100% ถ้าคุณจะลงในคริปโต คุณ ต้องประเมินความเสี่ยงก่อน ถ้าคุณประเมินได้ สูง แปลว่าคุณสามารถลงในคริปโตได้เยอะหน่อย แต่ยังไงก็ไม่ควร 100% เพราะผมเห็นหลายคนนะ ลงทุนในคริปโต 100% ผมลงทุนเยอะมากในคริปโตนะ แต่ไม่ได้ลงทุน 100% นะครับ ผมก็กระจายไปกองทุนรวมด้วย รู้ว่ากองทุนรวมนั้นอาจจะได้ผลตอบแทนที่น้อย แต่มันมั่นคงกว่า เสี่ยงน้อยกว่า เราจึงกระจายไปในการลงทุนตรงนั้น หรือบางคนอาจจะกระจายเป็นหุ้นได้ด้วยเช่นกัน แต่หุ้นเนี่ยผมไม่ค่อยมีเวลาในการไปเฝ้าตลาดดูตลาดหรือเจาะรายอุตสาหกรรม จึงทำให้ลงในคริปโตเยอะนิดนึง ในกองทุนรวมเยอะนิดนึง หุ้นจะน้อยหน่อย แบบนี้เป็นต้น แล้วแต่สไตล์ของตัวคุณเอง เราต้องไปเรียนรู้ต้องไปปรับก่อนว่า mindset ของเราถูกกับอะไร และไม่ถูกกับอะไร อย่าเสี่ยงจนเกินไป บริหารความเสี่ยงกับในเรื่องของสินทรัพย์ด้วยนะครับ ส่วนลาภลอยเนี่ยค่อนข้างรู้สึกว่าจะน้อยนิดนึงนะ ลาภลอยเนี่ยค่อนข้างน้อยนิดนึงนะ ถ้าเป็นไปได้คืออาจจะเสี่ยงเล็กๆน้อยๆพอนะ อย่าเสี่ยงเยอะจนเกินไปนะครับ เพราะว่าจิตใต้สำนึกของคุณเนี่ยได้เดวิลนะ บางทีอาจจะกล้าเสี่ยงเยอะ แต่เสี่ยงเยอะไปแล้วรู้สึกเหมือนไม่มั่นใจก็ได้เช่นกัน ดังนั้น รับความเสี่ยงให้พอดีนิดหนึ่งนะครับ สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ